จัดกิจกรรมสร้างฐานความคิดของชีวิตด้วยหลักทศพิธราชธรรมของโรงเรียนบ้านลำแคลง วันนี้เราจะสัมภาษณ์เด็กๆว่าเขารู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมการร้องเพลงทศพิธราชธรรม กิจกรรมฐานเรียนรู้ต่างๆ เช่น ฐาน Special Role Play Rotation ฐานครูดีที่หนูรัก และเด็กๆที่เข้าร่วมจะเห็นด้วยหรือไม่กับหลักทศพิธราชธรรม และสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่พวกเขาจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
หนูรู้สึกสนุกและประทับใจ เพราะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเพื่อน ทำให้เราได้ฝึกทักษะต่างต่าง ไม่ว่าจะเป็นการคิด การเขียน การพูดสื่อสาร และการนำเสนองาน ซึ่งทำให้เรากล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ และการที่เราได้มาร่วมกันร้องเพลงทศพิธราชธรรม ยิ่งทำให้เราเกิดความรักความสามัคคีกัน และรู้สึกชอบอยากให้โรงเรียนจัดกิจกรรมดีดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยเรื่อยค่ะ
หนูคิดว่าการเรียนรู้เรื่องทศพิธราชธรรมเป็นเรื่องที่มีคุณค่ากับหนูมากค่ะ หลักธรรมนี้ทำให้หนูนึกถึงผู้อื่นมากกว่าตัวเอง รู้สึกว่าคนเรานั้นต้องรู้จักการให้ทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือความจริงใจ ต้องเป็นคนที่เคารพกฎกติกาในสังคมเพื่อที่จะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นึกถึงความรู้สึกของเพื่อนและทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากที่สุดค่ะ ส่วนการร้องเพลงนั้นทำให้หนูจำหลักทศพิธราชธรรมได้ และยังสามารถเข้าใจจากความหมายในเนื้อเพลง เป็นเพลงที่ไพเราะและแฝงไปด้วยหลักการทำความดี หนูคิดว่าเพลงนี้จะย้ำเตือนทุกอย่างที่หนูจะกระทำในอนาคตค่ะ
เราควรที่จะปฏิบัติตามค่ะ เพราะทั้งสิบข้อในหลักธรรมนั้น เป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน หนูคิดว่าไม่ว่าจะเป็นใคร เพศไหน อายุเท่าไร หรือทำงานอะไร ก็จะสามารถทำตามหลักธรรมนี้ได้ค่ะ ทศพิธราชธรรมจะสอนให้เราเป็นคนดี รู้จักการให้ ความอดทน การไม่เบียดเบียนผู้อื่น และข้อคิดต่างๆ ซึ่งใครก็ตามที่ปฏิบัติได้แล้ว จะทำให้สังคมรอบข้างน่าอยู่มากขึ้น และถ้าทุกคนปฏิบัติได้ โลกนี้จะเป็นโลกที่สงบสุขแน่นอนค่ะ หนูจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เพื่อผู้อื่นและตนเองค่ะ
หนูคิดว่าเราควรปฏิบัติตามหลักทศพิธราชธรรม เพราะหลักทศพิธราชธรรมไม่ได้เป็นหลักธรรมที่เฉพาะเจาะจงสำหรับพระเจ้าแผ่นดินหรือผู้นำระดับสูงเท่านั้น บุคคลธรรมดาอย่างเราก็สามารถใช้หลักธรรมนี้ได้ เพราะหลักธรรมนี้ได้เน้นการปฏิบัติตนเป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และเพียบพร้อมด้วยความดีงาม ทั้งกาย วาจา ใจ ซื่อตรง อ่อนโยน ไม่โกรธเกลียด ไม่เบียดเบียนใคร และหนักแน่นอยู่บนความถูกต้องและเที่ยงธรรม ซึ่งหากประเทศไทยเรามีผู้นำและประชากรที่มีหลักทศพิธราชธรรมเยอะๆ ประเทศเราก็จะพัฒนาไปพร้อมกับความร่มเย็นเป็นสุขของทุกคนทุกภาคส่วน
หนูคิดว่าการเรียนรู้เรื่องทศพิธราชธรรม เป็นสิ่งที่ดีและมีคุณค่าต่อคนทุกคนค่ะ เพราะการอยู่ร่วมกันในสังคมย่อมมีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นฐานะ การศึกษา ภาษา วัฒนธรรม ศาสนา สีผิว ภายใต้ความแตกต่างแต่ทุกคนก็ไม่แตกแยก หลักทศพิธราชธรรมทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยยึดหลักแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ทุกคนเคารพสิทธิและเสรีภาพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติกัน ทุกคนทำตามหลักทศพิธราชธรรม หนูคิดว่าสังคมไทยจะมีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความรัก ความสามัคคี ไม่ทะเลาะกัน ไม่แบ่งสีกัน ทุกคนคือพี่น้อง ภายใต้สามสี สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา สีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ สุดท้ายหนูสัญญาว่าหนูจะทำตามหลักทศพิธราชธรรม มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดีสืบไป ขอบคุณค่ะ